จากเรื่องเล่าของคนที่มีอายุมากกว่า 50 ปีครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นจากเรื่องเล่าสู่ตำนานที่ลี้ลับครับ ใครจะเชื่อว่าหินโบราณที่มีอายุมากกว่า 1,000 ปี สามารถไปอยู่ทุกที่ของหมู่บ้านโคกกระชายได้ โดยไปยังไงไม่มีใครทราบ และนอกเหนือจากนั้นแล้วครับ หินก้อนนี้ที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนะครับ เชื่อว่าเป็นหินตายาย หลักบ้านหลักเมืองของบ้านโคกกระชายนะครับ ที่นี่ผมอยู่ที่บ้านโคกกระชาย ตำบลสลักได อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมได้ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเล่าต่อกันว่าหินก้อนนี้ก่อนที่จะมาอยู่ตรงนี้ เคลื่อนย้ายไปได้ทุกที่ของหมู่บ้าน และเรื่องเล่านี้ถูกถ่ายทอดและเป็นเรื่องจริงด้วยนะครับ บริเวณสระน้ำข้างๆ ศาลอยู่เนี่ยนะฮะ เมื่อก่อนเป็นสระบัวนะครับ วันหนึ่งนะครับ มีคนในหมู่บ้านเห็นว่าหินก้อนนี้ไปลอยอยู่บนน้ำด้วยนะครับ บางวันก็ไปอยู่ในสถานที่ต่างๆ อยู่ในวัดร้างบ้างก็มี เป็นเรื่องเล่าครับนะฮะ แล้วก็ล่าสุดพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโคกกระชายจึงจัดพิธีเพื่อให้ท่านได้อยู่เป็นหลักเป็นที่เป็นแห่ง เมื่อก่อนท่านอยู่บริเวณนั้นนะครับ ก็คือต้นโพธิ์ต้นใหญ่ครับ พอทีนี้มีการเข้าทรงร่างทรง ปรากฏว่าท่านไม่อยากอยู่ตรงนั้นครับ แต่ท่านอยากจะมาอยู่บริเวณที่เงียบสงบ นั่นคือบริเวณซึ่งห่างจากกันประมาณ 15 เมตร ก็คือต้นโพธิ์ต้นเล็กต้นนี้นะครับ ซึ่งท่านอยากจะมาอยู่ตรงนี้มากกว่า เพราะอยู่บริเวณนั้นเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโคกกระชายเนี่ย เวลาลงมาอาบน้ำหรือลงมาเพื่อจะใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภค ปรากฏว่าท่านก็ไม่ชอบว่าจะเสียงดังนะครับ ท่านก็เลยย้ายมาอยู่บริเวณเนี้ยนะครับ โดยผมได้ฟังเรื่องเล่าของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านโคกกระชายเคยบอกว่าบริเวณตรงนั้นเขาใช้น้ำกัน แล้วก็จะขึ้นลงกันเนี่ย ทำให้ท่านเสียงดัง ท่านก็เลยขอมาอยู่บริเวณตรงนี้นะฮะ จากการเข้าทรง และก็เป็นที่ที่ท่านอยู่ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านโคกกระชายก็จะเห็นว่าหินก้อนนี้เป็นหินลักษณะเดียวกันที่เป็นหินที่สร้างปราสาทต่างๆ นะครับ ซึ่งมีอายุเป็นพันปีครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคร่าวๆ ว่าบริเวณนี้ที่ผมพาคุณผู้ชมมาชมก็คือหินโบราณครับ ซึ่งเป็น ถ้าเป็นภาษาสุรินทร์บ้านผมก็คือ จ่าสโร จ่าเสรครับ